ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับ พอดีได้มีโอกาสได้ทำการตัดหญ้า แล้วก็จะอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้ รับทราบว่าทุเรียนปลูกไปแล้วนะครับ สองเดือนกับอีกสิบวันนะครับ อาการจะเป็นแบบไหนอย่างไรจากที่ผมได้อัปเดตลงหลายครั้งแล้วนะครับ พอดีเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลา งานยุ่งๆก็เลย อพอดีวันนี้นะครับ เช้าวันนี้ก็เลยก่อนที่จะฉีดยานะครับ วันนี้ผมจะให้อาหารเสริมทางใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิกดู จากการที่ให้ปุ๋ยนะครับ หกสามสามนะครับหกสามสามในในในเดือนที่สองนะครับ ก็เข้าสู่เดือนที่สามนี่แล้วครับสิบวัน ให้หกสามสาม ก็ใบก็ถือว่าโอเคอยู่ ยก ชูชันใช้ได้อยู่นะครับ ในการถอดยอด นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่า อยู่ในขั้นที่ ที่พอใจนะครับ แต่ไม่ดีมากนะครับ ไม่ดีมาก ผมวัดค่าดินเมื่อวานนี้นะครับ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า อันนี้เป็นใบเดิมนะครับ ใบเดิมก็มีไหม้บ้าง มีไหม้นี่ก็คือจากสาเหตุที่ให้ เคมีนะครับ ให้ปุ๋ยเคมีไปนะครับ ให้ปุ๋ยเคมีไปเพื่อนสมาชิกในช่วงนี้นะครับ อยากจะฝากว่าในเรื่องของปุ๋ยเคมีสูตรสูงๆ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือจะเป็นสูตรเสมอนะครับ ควร ควรหลีกเลี่ยงนะครับ <laughs> ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ เพราะเพราะอากาศร้อน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้หยิบแค่หยิบมือเดียวนะครับ ใช้เพียงสองนิ้วนะครับ คีบอย่างนี้นะครับ แล้วก็โรยนอกๆนะครับ ก็คือ อยู่ที่ทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ลดน้ำให้จนปุ๋ยเม็ดปุ๋ยนั้นละลายนั่นครับ นั่นคือวิธีการที่จะหลีกเลี่ยง ถ้าถ้าต้องการจะใส่จริงๆนะครับ ถ้าลักษณะประมาณนี้ครับ มียอดมีอะไรประมาณนี้เขาต้องขอปุ๋ยนะครับ เป็นเรื่องปกติ เราต้องเสริมปุ๋ย แต่ว่าปุ๋ยผมอยากจะแนะนำให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีสูตรต่ำๆก็คือเป็นหกสามสามนะครับ ทุเรียนก็จะไม่ไหม้ เพราะว่าเนี่ยสังเกตดู ผมให้ยี่สิบห้าเจ็ดไปไหม้นะครับเนี่ย ปกติเวลาผมให้ผมก็ให้นอกทรงพุ่มนะครับ เพื่อนสมาชิกลองนึกภาพดูนะครับ ให้นอกทรงพุ่ม แต่เวลาเราตีน้ำหัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ มันมีความลาดเอียงไปทางไหนอย่างไรนะครับ แล้วพอไปเจอเม็ดปุ๋ย เม็ดปุ๋ยจาก จากการที่เราให้นอก นอกเบ้าเดิมนะครับ นอกเบ้าเดิม พอน้ำมันไหลซึมนะครับ มันมีความเอียงฝั่งที่อยู่เหนือสูงกว่านะครับ มันก็จะไหลมาหารากเช่นเดิมนะครับ มันจึงไม่นะครับเนี่ยปุ๋ยนะครับเนี่ยเป็นปุ๋ยทั้งสิ้นเลย ปุ๋ยนี่มันจะ คือมันจะไหม้ทุกใบนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยประมาณนี้นะครับ ทุกต้นนะครับมันจะเป็นเหมือนกัน อย่างต้นนี้เป็นต้นนะครับยังมีความลาดเอียงผมใส่นอกๆนะครับห่างมาเกือบหนึ่งศอกนะครับแต่พอตีสปริงเกอร์นะครับแล้วน้ำปุ๋ยมันก็จะไหลไปหารากเช่นเดิมเพราะมันมีความลาดเอียงนะครับ ส่วนที่ส่วนที่อยู่ต่ำมันก็จะไหลออกไปข้างนอกไหลหนีไปส่วนที่อยู่ข้างบนก็จะไหลไปหารากเช่นเดิมนี่คือและที่สำคัญมันร้อนนะครับอากาศมันร้อน แล้วเราก็ไม่ได้เดินดูว่าเอ๊ะเม็ดปุ๋ยมันละลายหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ให้หลีกเลี่ยงก็ใช้แบบที่สูตรอ่อนๆไปก่อนนะครับจนกว่าจะ จนกว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนแต่ถ้า ถ้าอยากใส่หรือไม่มีหรือหาไม่ได้จริงๆก็ให้ใส่น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับหยิบมือเดียวแล้วก็ใส่ห่างแล้วก็ลดน้ำให้ ให้เม็ดปุ๋ยละลายนะครับวิธีการ ที่จะทำลายความร้อนหรือความเค็มจัดในช่วงอากาศร้อนๆนะครับมันก็จะช่วยบรรเทาไม่ให้ทุเรียนเราใบไหม้เห็นไหมครับขณะที่ผมใส่อย่างระมัดระวังก็ไหม้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นใบแก่แล้วนะครับก็เห็นใบอ่อนออกมาใหม่เดี๋ยววันนี้ผมจะให้อาหารเสริมรองทางใบช่วยเขาอีกทางหนึ่งนะครับถ้าใส่ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวถ้าลดน้ำไม่ไหวเพราะว่าจัง ถ้าเราลดน้ำลดมากไปก็ฉ่ำแฉะไปนะครับมันก็จะไม่มีโฟน้ำโฟอากาศนะครับมันก็จะกลายเป็นแฉะไปถ้าถ้าลดน้อยนะครับมันก็จะเค็มปุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงหนึ่งใส่ให้น้อยสอง ใส่สูตรที่มีสูตร อ่อนๆสูตรต่ำๆนะครับไม่ต้องหลีกเลี่ยงพวก สิบห้าศูนย์ศูนย์เอ่อสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สูตรเสมอสิบห้าสูตรเสมอสิบหกอะไรประมาณนี้ควรหลีกเลี่ยงสักระยะหนึ่งนะครับให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับถ้าเป็นเคมีก็ขอให้เป็นสูตรต่ำๆก็คือเอ่อหกสามสามแล้วก็ใส่น้อยๆปริมาณน้อยๆนะครับก็จะอาศัยเสริมเติมทางใบเอานะครับเพราะว่าช่วงนี้อย่างหล่มสักเพชรบูรณ์สี่สิบองศาสี่สิบเอ็ดองศาเป็นบางวันนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนิดหนึ่ง ครับนี่ต้นนี้ราคาอยู่ห้าร้อยบาทนะครับที่ผมซื้อมาห้าร้อยห้าสิบ นะครับมาปลูกนะครับมันก็มีใบเก่าร่วงมาบ้างนะครับ ก็ใบเก่าก็เป็นใบแก่ๆแต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มถอดยอดออกมานะครับผมตัดรากนะครับสำหรับต้นนี้เป็นตัดรากถ้าสมมติว่ามันเดินได้ก็ถือว่าเดินได้อยู่นะครับเนี่ยก็มีร่มเงาต้นข้าวโพดด้วยมาบังนะครับ ก็มียอดใบดาบเริ่มผลิแล้วแสดงว่ารากเขาเริ่มเดินแต่ในขณะเดียวกันเพื่อนสมาชิกขนาดผมมีหัวสปริงเกอร์ผมตีทุกเช้านะครับเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดูเดี๋ยวผม ซูมได้หรือไม่นี่คืออาการขาดน้ำนะครับเนี่ยมันเป็นร่องนะครับมันเป็นร่องที่ยอดนะครับที่ ที่ปลายนะครับปลายนี่เห็นไหมครับมันเป็นร่องน้ำนะครับมันมีความเหี่ยวอยู่นะครับมันมีความเหี่ยวเซลล์มันไม่เปล่งนะครับเนื่องจากว่ารากเขาไม่สามารถที่จะดึง น้ำ ดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นได้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่า อ่าหนึ่งเราเอาต้นใหญ่มาปลูกนะครับสองมัน อยู่ในช่วงของเดือนมีนาเมษาอากาศมันร้อนจัดนะครับแล้วก็เราก็ ไปไป เอารากขดเขาออกเอารากหากินเขาออกนะครับมันก็จะชะลอในการเจริญเติบโตสักนิดนึงแต่ก็ถือว่าไปในทางทิศทิศทางที่ดีอยู่นะครับเนี่ยก็จะมีใบดาบใบอะไรที่ เสริมเติมเข้ามานะครับเพราะว่า แล้วแล้วกรณีที่เป็นใบอย่างนี้นะครับเนี่ยก็ก็อาการเค็มปุ๋ยนั่นแหละครับเหมือนต้นเมื่อคู่นี้นะครับแต่เค็มไม่มากผมพยายามที่จะตีน้ำทุกเช้าอยู่นะครับตีน้ำวันละสิบ นาทีสิบห้านาทีถ้าวันไหนร้อนจัดผมก็ตียี่สิบนาทีนะครับประมาณนั้นก็เพื่อที่จะเพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่ปลูกใหม่ครับ รวมแล้วสองเดือนกับอีกสิบวันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆนะครับ อันนี้ต้นใหญ่มันจะเจริญเติบโตที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเนี่ยต้นห้าสิบ ห้าสิบเซนนะครับยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับบังเอิญว่าใบ ฝากสมาชิกถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ผมใช้เส้นเอ็นนะครับแต่บังเอิญเส้นเอ็นมันขาดหมดพอดีนะครับก็เหลือแต่ใบเหล็กก็เลยไม่กล้าตัดเมื่อคู่นี้ก็โดนท่อแป๊บแตกไปแล้ว <laughs> ก็เพิ่งต่อซ่อมเสร็จนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าเป็นใบกรณีที่ห้าสิบ เซนห้าสิบ เอ่อห้าสิบเซนที่มันไม่สูงมากนักนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะไม่ไม่ที่จะ เหมือนกับว่ามันไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ดูดินก็มีความชื้นอยู่นะครับเพิ่งตีน้ำเสร็จก็มีความชื้นอยู่ แล้วที่เห็นขาวๆนี้นะครับผม ใส่ ปูนขาวปูน เปลือกหอยนะครับเนี่ยโรยเขาบอกว่ามันสามารถกันเชื้อราได้เดี๋ยวแป๊บนึง สามารถกันเชื้อราได้นะครับนี่ยังตีน้ำยังไม่ละลายเดี๋ยวจะ ลดน้ำซ้ำอีกนะครับถ้าถ้าไม่ลดปูนพวกนี้มันจะเหนียวแข็งตัวนะครับก็ประมาณนี้ก็เป็นเสริม ธาตุแคลเซียมด้วยแล้วก็เขาบอกว่ามันสามารถที่จะ ระงับเชื้อราด้วยก็เลยซื้อมากิโลแล้วไม่แพงนะครับก็เลยเอามาโรยเดี๋ยวจะลดน้ำ ให้ให้ให้ปูนขาวนี้ละลายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หญ้านี้ก็คงจะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับที่จะตัดหญ้าครับเนื่องจากว่าสายเอ็นหมดพอดีครับก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ วันนี้ก็จะลดน้ำ อพอประมาณหลังจากนั้นก็จะฉีด อาหารเสริมรองให้เขานะครับเพราะว่าผมเว้นเป็นเดือนแล้วครับที่ไม่ได้ฉีดอาหารเสริมรองนะครับแล้วก็ผสมกับฮอร์โมนสาหร่ายทะเลประมาณนั้นแล้วก็ธาตุสังกะสี ประมาณนั้นนะครับที่จะช่วยดูแลทางใบเขาอีก วิธีการหนึ่งนะครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ สองเดือนกับอีกสิบวันไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ